When I'm going home tonight.
สุดๆกันไปเลยส่งเสียงดังๆมาต่อเนื่องเลย ขอบคุณแดนเซอร์ครับขอบคุณศิลปินครับพี่มาร์คสวัสดีครับต้าเหนิงสวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับพี่อาโป
สวัสดีครับ
น้องเนยสวัสดีครับ โอ้โห ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีไม่รู้จะคุยกับใครก่อนดีสนุกไหมทุกคน นี่เป็น epic performance สมกับเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปี King Power มากๆอ่ะพี่เจฟก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ เจ้าของสวนทุเรียนเขาสวยหล่อกันขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย มันจะมากเกินไปแล้ว
ก็อยากให้หมูกับทองคำได้อาบน้ำค่ะแค่นั้นเอง
วันนี้ได้มาเจอกับหมออีกรอบก็ สวยมากครับผม
โอ้โห สวยแซ่บสวยลืม
สวยแซ่บครับผม
คุณก็หล่อไม่เบา
ครับผมก็เราหลังจากเราทำทุเรียนมานานเราก็เริ่มที่จะแบบดูแลตัวเองบ้าง
เอาหรอ
ใช่ใช่
ได้มีพกมาบ้างไหมเพราะเห็นว่าฝั่งนู้นเขาชอบทุเรียนอยู่นะฮะ <laughs> เขาเห็นทุเรียนไม่ได้ น้องเนยมีกลิ่นทุเรียนไหมแถวๆนี้มีไหมฮะ <laughs> หิวแล้วหิวแล้ว
น้องเนยบอกว่าอยากกินมาก
เอาอยากกินมากเออนี่เห็นไหมต้องให้ครูซีต้องช่วยแปลด้วย
อ๋อ มีแปล
ใช่แล้ว
ผมว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่คุยกับน้องเนยรู้เรื่องที่สุด
นี่ไง อ๋อ เชื่อมจิตแล้ว
จริงไหมจริงไหม น้องเนยจริงไหม
เออแต่คุณไม่เคยคุยกับผมรู้เรื่องเลยอ่ะ
เราไม่จำเป็นต้องคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อโอเค
ผมแค่นั่งฟังคุณร้องเพลงทุกคนนั่งฟังคุณร้องเพลงทุกคนก็มีความสุขแล้ว
ขอบคุณครับ
อ้าวนอกจากกรี๊ดให้ความหล่อแล้วนะกรี๊ดให้ความสวยทั้งสองคนด้วยนะครับพี่อิงฟ้าและพี่ต้าเหนิง
ขอบคุณค่ะ
สวยกินคนเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะอ่ะงั้นขออนุญาตไล่ถามกันไปเลยแล้วกันพี่อิงฟ้าเป็นไงบ้างครับวันนี้และโชว์เมื่อกี้นี่แบบ quick change ด้วยสุดยอด
ใช่ค่ะเราก็ต้องการทำให้เห็นถึง ใน part ของการทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยนะคะในการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีมุมที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในความสวยความ smart ของเราด้วยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าการทำงานอาจจะต้องทำให้เราดูโทรมหรือเปล่ายิ่งทำงานเยอะยิ่งอาจจะทำให้แบบว่าการดูแลตัวเองน้อยลงแต่เปล่าเลยเราสามารถที่จะเป็นคนที่ทำงานและสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ความมั่นใจในเรื่องของความสวยได้เช่นเดียวกัน
สวยมากในหนังก็ขออนุญาตชมด้วย makeup no makeup แบบสวยมากฮะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบพระคุณมาก
<laughs> ขอบคุณครับโชว์เมื่อกี้พิเศษมากๆด้วยพี่ตั้นหนึ่งฮะเป็นไงฮะสวยกินคนไหม <laughs> เนาะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะก็เป็นครั้งที่2แล้วกับงาน Delight and Surprise ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คือ King Power เนี่ยให้หนูทำอะไรที่หนูไม่เคยทำขึ้นทุกปี ปีที่แล้วหนูร้องเพลง ปีนี้ให้หนูเต้น
เออ
ก็คือถ้าเกิดว่าอยากเห็นอะไรพิเศษเนี่ยต้องรอกับ King Power Delight and Surprise เลยค่ะ
จริงเนาะโอ้โหก็ร่วมงานทีไรก็มีอะไรพิเศษท้าทายให้เราได้ทำแต่สนุกทุกครั้ง
ใช่ค่ะ สนุกทุกครั้งแล้วก็ท้าทายมากเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาตื่นเต้นแบบสุดๆเลยค่ะ
โอ้โหแต่มันออกมาดีมากมันออกมาดีมากทั้งคู่เลยพี่เจฟก็ด้วยส่งเสียงมาซะสุดพลังเลย
ครับผมก็
คุณทองคำของเรา
คือ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็จริงๆดีใจเพราะว่าแบบพี่มากๆมีพี่แดนเซอร์มีแบบ choreograph ทุกอย่างคือแบบไหนๆนานๆทีแล้วก็ใส่ให้สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยี่ยมมากสุดจริงเมื่อกี้สัมผัสได้หรือข้างเวทีแล้วก็ปล่อยพลังเต็มที่มาก
ครับ มันต้องไปด้วยกันเลย
<laughs> ดีเป็น
ครับ
energy ที่ดีมากสมกับการเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปี King Power เลยจริงๆนะฮะ อาโปคอลลีสครับว่าไง อาโปไม่รู้ตั้งแต่ซีนเปิดเมื่อกี้มันเห็นอยู่ที่อยู่ในช็อปนาฬิกาใช่ไหมฮะโอ้โห หล่อกระชากใจมากเลยใช่ไหมเมื่อกี้หันมาเลยเป็นไงบ้างครับกับโชว์เมื่อกี้
ผมรู้สึกดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ King Power ในวันนี้ เราได้มาเจอทุกคนได้มาเจอแฟนๆ เพราะว่าคือต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างประเทศเยอะมาก ทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยอ่ะเชื่อไหมผมมาเจอ King Power เป็นสิ่งแรก
เออ
แล้วทุกครั้งที่ผมเห็น King Power ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือความภาคภูมิใจของคนไทย แล้วผมก็เป็นคนไทย ผมรู้สึกดีมากที่ได้มาเจอคนวันนี้
โอ้สุดยอดฮะ
ครับ
เราก็คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนคือความภาคภูมิใจของคนไทยเลยจริงๆนะขอบคุณมากๆที่แบบนี่แหละเป็น common ของ King Power และเราทั้ง4ทั้ง5น้องเนยเลยด้วยนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยหมดเลยทุกคนเลยจริงๆนะฮะน้องเนย น้องเนย
ไม่เราไม่สามารถพูดกับน้องเนยด้วยเสียงแบบนั้นได้
ต้องยังไง
เราต้องใช้อีกช่องเสียงหนึ่ง
อ๋อเหรอไหนสอนหน่อยสอนหน่อย
น้องเนย ใช่ไหมใช่ไหมต้องใช้เสียงนี้ใช่ไหมเพราะว่าน้องเนย3 ขวบ
น้องเนย3 ขวบ
น้องเนยวันนี้มีความสุขไหม เยี่ยมเลยเหรอ แล้วถ้ามีความสุขมากกว่านี้ล่ะ
นี่
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย
เห็นไหมผมคุยกับน้องเนยรู้เรื่องสุด
เยี่ยมมากเนอะต้องมีอาโปเลยจริงๆเพราะไปเที่ยวทั่วไทยกันมาแล้วไง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมถือว่าเป็นเพื่อนซีเลย
ใช่
แต่ไม่พูดถึงไม่ได้ชุดวันนี้ไม่เคยเห็นชุดแบบนี้มาก่อนเลยน้องเนยแต่งได้สวยมาก แบมเข้าใจนะว่าน้องเนย3 ขวบแต่ว่าวันนี้น้องเนยดูเป็นสาวมากเลยอ่ะ
น้องเนยบอกว่าต่อจะให้เขาแบบน่ารักขนาดไหนเขาขอสวยบ้างวันนี้ เฮ้ย ก็เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นใน VTR เปิดมาสวยขนาดไหน
ครับ
ทุกคนจะจำวันนี้ได้กับ King Power เฮ้ย
เนอะกรีกรายระยิบระยับสู้ๆกับพี่พี่อิงฟ้าพี่ต้าเหนิงด้วยเนอะแต่วันนี้เขาอาจจะชนะนะ เพราะนอกจากโชว์เมื่อกี้อะครับ เขามีโชว์พิเศษด้วย <laughs> ใช่ไหมครับน้องเนยครับ มีเตรียมอะไรพิเศษมาให้ทุกคนใช่ไหม ขอสักหน่อยได้ไหม งั้นขอเนี้ยเป็นแบบว่า center เลยได้ไหม มา <laughs> ที่อยากเห็นกันทุกช่องทางกันเลยนะฮะกับการเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปี King Power ครับกับงานของเราในวันนี้ King Power Delights and Surprises the Birthday Celebration ครับวันนี้คือ Best Celebration อย่างถ่องแท้ยาวๆไปเริ่มวันนี้ไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมเลยนะเซตเวทีสักครู่เดียวเท่านั้นและจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารนะครับด้านบนเวทีครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ โบกมือนะ ได้ครับเดี๋ยวมีกล้องด้านหลังด้วยกล้องด้านหน้าโบกมือได้นะครับเดี๋ยว snap snap ไว้แล้วเดี๋ยวมีกล้องด้านหลังอีกด้วยครับ ด้านไหนด้านไหน ด้านนี้ด้านนี้ อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม โอ้ น่ารักสุดๆกันไปเลยนะครับทุกคนย้ำกันอีกทีนะความพิเศษไม่ได้